สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ถ่ายคลิป ฝนเพิ่งจะหยุดตกค่ะ อุปสรรคมากๆเลยตกทุกวัน ตกเยอะด้วยนะคะ ก็เลยจะมาพาปลูกผักชีหน้าฝนตากฝนตากแดดไว้ยังไงทำยังไงไม่ให้ผักชีเน่าป้ากิ๊กเก็บไม่ไหวแล้วตัวเองก็เอาตากฝนไว้แล้วก็มีวิธีมาแนะนำนะคะ ว่าปลูกยังไงกลางแดด ถ้ามีโรงมีหลังคา คือถ้ามุงพลาสติกเนาะมันก็โอเค แต่คนที่มีพื้นที่น้อยไม่ได้มีหลังคาไม่ได้มุงอะไรปลูกกระถาง แล้วก็ต้องไปทำงานถ้าเอาไปซุกไว้ ไม่ถูกแสงแดด ผักก็ยืด ก็เลยอยากจะแนะนำว่าไม่ต้องยกเข้ายกออกและตากฝนไว้อย่างนั้นแหละ แล้วตากฝนมันไม่เน่าเหรอป้ากิ๊กป้ากิ๊กมีวิธีมาแนะนำนะคะ ลองทำดูนะ ก่อนอื่น ดูรายการสินค้าก่อนนะคะ เพราะว่า FC ที่เข้ามาใหม่ๆเยอะแยะเลย คือไม่รู้ว่าป้ากิ๊ก บางทีคอมเมนต์มาป้ากิ๊กขี้ค้างคาวซื้อได้ที่ไหน <laughs> ฮิวมัสซื้อได้ที่ไหน บอกซื้อที่ป้ากิ๊กนี่แหละ <laughs> ก็พยายามดูที่ป้ากิ๊ก ยกให้ดูกันแล้วกันนะคะ ว่าช่องทางติดต่อป้ากิ๊กดูยังไงนะยกให้ดูแล้วก็มีรายการสินค้าข้างบนเบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่างนะคะไลน์ป้ากิ๊ก yupalai2499 นะคนที่ไม่เคย add ไลน์มาก็ติดต่อเข้ามาทุกวันวันหนึ่งหลายคนเหมือนกันนะคะ โอเคเนาะตามนี้ก็แล้วกันแคปหน้าจอแล้วก็เอาไปดู ใครดูไม่ทันได้แต่ผู้สูงอายุไม่มีไลน์นะคะ ก็โทรเบอร์โทรป้ากิ๊กที่ยกให้ดูนี่แหละจดไว้แล้วก็โทรมาหาป้ากิ๊กเดี๋ยวนี้เก่งนะ หลายคนทีเดียวละค่ะ อายุ 80 กว่าเยอะแยะเลย FC ป้ากิ๊กที่ปลูกผัก แล้วก็ไม่ต้องพึ่งลูกหลานละ ยกโทรศัพท์กดมาหาป้ากิ๊กโดยตรงเลย เก่งมากๆเลยค่ะ เอาทีนี้เราก็จะมาเข้าเรื่องของเรา นะคะ กระถางปลูกผักชีสูงๆนี้จะดี เพราะว่ารากเขาจะได้ ยังไปลึกๆได้หน่อยนะคะ แต่ก็อาจจะลึกไม่มาก แต่ก็ยังดีกว่ากระถางที่สั้นๆนะคะ ทีนี้รูข้างล่างใครมีเปลือกมะพร้าวสับก็ใส่เข้าไป ป้ากิ๊กหมดบ้านเลยวันนี้จะไปซื้อก็ไม่ได้ไปค่ะ ก็ใช้วิธีเอากระสอบเนี่ย ถุงดินถุงกระสอบปุ๋ยของเราเนี่ยมาตัดนะคะ ตัดให้ใหญ่กว่าก้นกระถางหน่อยนะ เนี่ยเอาวางทาบลงไปแล้วเราก็ตัดให้ใหญ่กว่าหน่อย แล้วก็ตัดให้เป็นรู ระบายน้ำ น้ำจะได้ไม่ขังนะคะ ตัดอย่างเงี้ยเอากรรไกรตัดเข้าไป แล้วก็ปูลงไปตรงก้นกระถางเลยนะคะ ทีนี้จะแนะนำว่าทำยังไงดินให้ระบายน้ำได้ดี ดินของเรานะคะ ส่วนผสมวันนี้จะไม่พูดแล้วนะ จะไม่พูดแล้ว เพราะว่าป้ากิ๊กพาปรุงหลายครั้งละ ทีนี้ดินที่จะเอามาปลูกผักชีนะ อย่าไปใส่แกลบดำนะคะ ปกติดินที่ผสมมันจะมีอยู่4ส่วนเนาะ ขุยมะพร้าว แกลบดำ ปุ๋ยคอก ดิน เพราะฉะนั้น แกลบดำเอาออกเลยค่ะ เอาทิ้งไปเลย ก็จะเหลือ3ส่วนเนาะ3ส่วนก็คือขุยมะพร้าว ดินนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกก็อาจจะเป็นใครมีปุ๋ยตัวไหนก็ใช้ไป แต่ถ้าเป็นขี้เป็ดขี้ไก่ก็อย่าไปใส่เยอะมันเค็ม ฟังทันไหมคะผู้สูงอายุเอาแค่3ส่วนนะ ปลูกผักชีให้เป็นนะ3ส่วนมีดิน ขุยมะพร้าว กระดาษลังพับตกล่อง เดี๋ยวเขียนให้ผู้สูงอายุดูหน่อย ดินขุยมะพร้าว แล้วก็ เอาขี้วัวป่นเขียนชัดๆอย่างนี้แล้วใครจะเอาตัวอื่นมาแทนก็แล้วกันนะ
ขี้วัวแห้งด้วยบอกด้วย
ขี้วัวป่นขี้วัวแห้งนี่แหละขี้วัวแห้งป่น เอาไปร่อนเอากันแล้วกันเนาะเอาขี้วัวแห้งป่น อย่างนี้นะคะ3ตัวแค่นี้นะอย่าไปใส่แกลบดำนะวันนี้ยังไงยังไงต้องจับมือปลูกผักชีไม่ให้เน่าให้ได้นะคะ หลายคนปลูกขึ้นแล้วก็เน่าตาย ทีนี้เราก็ จะมาพลิกแพลงตรงนี้ ส่วนครึ่งกระถางข้างล่างนะคะให้เอาแกลบเก่ามานะ แกลบเก่าอย่างนี้มา เราจะใช้แค่ประมาณสัก ข้างล่างนะใส่ไปได้เลยนะ ที่จริงป้าเก๊เอาดินคลุกลงไปครึ่งต่อครึ่งแกลบเก่าครึ่งดินครึ่งหนึ่ง นะคะ เยอะไปเดี๋ยวเอาอะไรออกสักหน่อยนึง
แกบเก่าอย่างเดียวก็ได้ลองไป อะไรที่เหลือ
เอาดินใส่ด้วย
ให้เขายุ่งยาก
ไม่ยุ่งยากหรอกเพราะว่าเวลาเขาหยั่งลงไปเดี๋ยวไม่มีธาตุอาหารกินแล้วก็ ผักจะไม่อ้วนเนาะ เอาแกลบ กับดินนี่แหละใส่อย่างละครึ่ง
สองอย่างสามอย่างใครจะไปจำหมดวะ
คือไม่ต้องจำค่ะ ดินที่เราปลูกนี่แหละเอามาส่วนหนึ่งแล้วก็เอาแกลบมาส่วนหนึ่งแกลบก็เป็นแกลบเก่าแค่นี้แหละเนาะ ก็ใส่ไปเนี่ยเท่าๆกันแค่นี้คลุกให้เข้ากันนะคะเพื่อที่ให้เขาระบายน้ำได้ดีค่ะ จะได้มีธาตุอาหารลงไปเกาะอยู่ข้างล่างเวลารดน้ำเวลาใส่ปุ๋ย ใส่ลงไปเลย ขอดึงผ้าก่อน ใส่ลงไปลงครึ่งกระถางเลยนะคะ ทำทุกวิถีทางให้ FC ปลูกผักชีให้มีผักชีกินให้ได้ ครึ่งกระถาง อย่างนี้เลยค่ะ ส่วนข้างบนเราก็เอาดินของเราเติมไปเลย ดินที่เราปรุงไว้นะคะ 3 ส่วนอย่างที่ป้ากิ๊กบอกนั่นแหละ แกลบดำไม่ต้องใส่ เอาให้ถึงขอบกระถางตรงนี้นะคะ ขอบใหญ่ๆนะ พอละ เสร็จแล้วก็ปลูกได้เลยค่ะ ผักชีนะ ใครจะแช่น้ำก็ได้นะ ใครจะไม่แช่ก็ได้ ป้ากิ๊กปลูกให้ดูแล้ว ป้ากิ๊กไม่ได้แช่ ปลูกเลย เอาแห้งๆอย่างนี้ละ งอกดีด้วยค่ะ
ก็เอาแบบเราเลย
เยอะเกินไปจะแน่น เอาแค่นี้ก็คงจะพอ เนี่ย ดูนะ อาจจะไม่หมดด้วยซ้ำไปเนี่ย
ไม่ต้องหมดหรอก
หยิบมาแค่นี้
แน่นนะ
เยอะไหมพ่อ
พอแล้วเดี๋ยวจะแน่นแบบนี้อีก
<laughs> ต้องให้คุณลุงภาคด้วย <laughs> เอาแค่นี้เนาะ แค่นี้ ไอ้ตรงว่างๆนี่อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาดินกลบลงไปอีกหน่อยนึง กลบให้พอ ความหนาของดินนะคะ ก็เท่ากับเมล็ดผักของเรานั่นแหละ
ไม่ต้องกลัว
เมล็ดผักใหญ่แค่ไหนก็ดินก็หนาแค่นั้นแหละ ประมาณนั้น แล้วก็ อยากให้ผักชีแข็งแรง ออกแดดเลยค่ะ ตากแดดตากฝนเลยนะคะ อย่าเอาไปเข้าร่มนะ ไม่งั้นแล้วก็เลื้อยยาวแล้วก็ไม่อ้วน ไม่อ้วนผอมแล้วก็ไม่โต
พอแล้วพอแล้ว
ออกแดดเลย รดน้ำ ทีนี้วิธีนะคะ วิธีก็คือ ออกแดดออกฝนแล้วไม่เปื่อยเหรอ หาตะกร้ามาใบหนึ่งอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหม ฝนตกเนี่ย เม็ดน้ำฝนยังเต็มเลย ป้ากิ๊กยกมาให้ดูเนี่ย ป้ากิ๊กครอบไว้อย่างนี้แหละ ครอบไว้อย่างเงี้ย ฝนตกนะไม่กระทบใบเขา ใบเขาไม่ช้ำ ผักชีก็ไม่เน่า แล้วก็น้ำไม่ขังน้ำระบายได้ดี ก็เลยทำให้ผักชีของเราสวย ทั้งๆที่หน้าฝน เชียงใหม่ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ กี่วันมาแล้วเนี่ย ผักชีป้ากิ๊กไม่เน่าเลยนะคะ ปล่อยไว้อย่างนี้เลย อันนี้คือทดลองแล้วโอเคนะคะ ทีนี้ผักของเรา อันนี้มันเริ่มจะสูงแล้ว เดี๋ยวป้ากิ๊กจะเอาครอบให้ดู
ไม่ได้ครอบตลอดนะหมายถึงว่าเวลาฝนไม่ตกก็เอาออก
ฮะ ถ้าวันไหนแดดดีนะคะ ก็เปิดให้เขารับแสงแดด นะ เปิดบ้าง แต่ว่าตรงเนี้ยถ้าเราไม่อยู่บ้าน ไม่มีเวลาเปิดก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาไว้อย่างนี้แหละกลับมาแล้วค่อยมาเปิด ถ้ากลับมาค่ำมามืดทำไงป้ากิ๊กก็เอาไว้อย่างนี้แหละไม่ต้องไปเปิดแสงแดดเขาก็สอดส่องอย่างเงี้ย นะส่องสาดส่องเข้าไปในเนี้ยคือเราปลูกผักชีเอาไว้กินเอาแค่พอโตนะในกระถางเราไม่ต้องการต้นใหญ่สูงท่วมหัวสูงเท่ากับครึ่งขา ปลูกข้างบ้านเอาไว้กินง่ายๆไม่ต้องซีเรียสขอให้มีผักชีกินไม่เน่า อันนี้ก็ ถ้าฝนไม่ตกไม่ครอบก็ได้นะคะ
ครอบไปเลย
ไม่ครอบก็ได้นะถ้าใครอยู่พื้นที่ที่ไม่มีฝนตกก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย ช่วงแรกอันนี้ป้ากิ๊กไม่ครอบเขาก็ค่อยๆงอกขึ้นมาค่อยๆงอกขึ้นมาไม่กี่วันไปดูเต็มปึ๊ดเลยค่ะไม่ได้ครอบนะคะ พอ 3-4 วันมานี้ฝนตกทุกวันก็เลยมาครอบแล้วก็โตเร็วมากเลย เห็นไหมคะอันนี้คือผักชีที่ปลูกหน้าฝนแบบง่ายๆนะ ส่วนสูตรนี้ป้ากิ๊กเป็นดินเก่าไม่ได้ปรุงป้ากิ๊กก็เอาปุ๋ยอินทรีย์ใส่เนาะปุ๋ยอินทรีย์ใส่ข้างบนแล้วก็ขยุ่มขยุ่มให้เข้ากันแล้วก็โรยเมล็ดเพราะว่าไม่ได้ปรุงแต่ดินอันนี้ปรุงแล้วก็ไม่ต้องใส่ เพราะว่าปุ๋ยมีเรียบร้อย ทีนี้ถ้าเราปิดไว้ นะกลางวันถ้าเราอยู่บ้านก็เปิดให้เขาฝนตกก็ไปปิดไว้ ถ้าไปทำงานก็ปิดไว้อย่างนี้แหละแดดก็ส่องอยู่ค่ะ แล้วต้นสูงประมาณนี้ป้ากิ๊กก็จะเปลี่ยนเป็นฝาชีละ อย่างนี้ละ แต่ถ้าพอสูงขนาดนี้ไม่ได้แล้วนะคะปล่อยเลยค่ะถูกฝนก็ปล่อยไปเลยแล้วก็ถอนกินไปดินข้างล่างระบายน้ำได้ดีก็ไม่มีปัญหาผักชีไม่เน่าค่ะ อย่าให้น้ำขังก็แล้วกัน เราปลูกอย่างเงี้ยต้นไม่โตไม่ยักษ์แล้วค่ะปลูกแค่ให้เรามีกินเราก็ไม่ต้องไปซื้อเขากินละเห็นไหมแค่นี้เราก็ถอนกินได้ละ ถอนกินเช้ากินเย็นกินกลางวันอยากกินเมื่อไหร่ก็ถอนถอนถอนแล้วก็ปลูกใหม่ค่ะปลูกใหม่ปลูกขยันปลูกก็5กระถาง6กระถางก็กินเข้าไปไม่ต้องไปซื้อผักชีเป็นไงคะไม่ได้ยุ่งยากนะลองไปปลูกดูเอาสูตรนี้ไปปลูกดูนะคะ ผักชีไม่เน่านะปลูกหน้าฝนระบายน้ำดีแล้วก็ตรงนี้กัน ฝนกระแทกเขากระแทกใบเขาไม่ให้ช้ำแล้วก็ปิดไว้อย่างนี้ อันนี้ก็เอาไปตั้งไว้แล้วก็หาตัวไปปิด เปลี่ยนกันก็ได้นะคะแต่ใบนี้ป้ากิ๊กก็มีเยอะนะซื้อไว้เยอะเลยค่ะ ซื้อไว้เป็นโหลเลย
ถ้าฝาชีถึงขอบยิ่งดีไม่ต้องครอบไปในดิน
เอาคุณลุงมาแล้วแต่ใครจะไปหานะอันใหญ่ใบใหญ่ใบไปซื้อตะกร้านะใบใหญ่ครอบกระถางนี้ได้ยิ่งดีสูงหน่อยก็ยิ่งดีค่ะอันนี้เอาใบที่เรามีอยู่ในบ้านไม่ได้ซื้อเดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปร้านสินค้าราคาถูกป้ากิ๊กก็จะไปซื้อใบใหญ่ของป้ากิ๊กมีเยอะแต่รูใหญ่ค่ะรูใหญ่มากเพราะฉะนั้นต้องไปหาเอารูถี่ๆอย่างนี้มา เนาะมาใช้เอาครอบลงไปสูงๆเลย เราก็จะมีผักชีไว้กินโดยที่ไม่ต้องเก็บหลบฝน โอเคนะคะ คลิปนี้หวังว่าจะเข้าใจนะ ในการปลูกผักชีไม่ให้เน่าก็คือระบายน้ำดี ฝนไม่กระทบใบ แค่นี้ก็ไม่เน่าแล้วนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมนะ
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์ให้ป้ากิ๊กด้วย เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับ FC ที่จะได้ดูคลิปนั่นแหละค่ะ ถ้าเราดูเราไม่เคยกดไลค์กดแชร์เขาก็จะไม่โชว์ให้เราเห็น พอเราไม่ เขาไม่เปิดการมองเห็นเราก็จะไม่รู้ว่าป้ากิ๊กเนี่ยลงคลิป ก็จะมาถามว่าป้ากิ๊กเดี๋ยวนี้ไม่ลงคลิปเหรอคะ เพราะเขาไม่ได้กดแชร์กดไลค์นั่นแหละค่ะ โอเคเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ